สวัสดีครับ เป็นอีกคลิปนะครับที่เรามาอัปเกรดตัว iPad Air 5 นะฮะ ตอนนี้ เจนที่ 5 ของเดิม 64 เองนะครับ พื้นที่ไม่พอใช้งาน เดี๋ยวเราก็จะอัปเกรดเป็น 512 เลย ป่ะ เดี๋ยวเราไปแกะ จอแล้วก็เอาบอร์ดมาอัปเกรดกันเลยดีกว่า สำหรับท่านใดที่ความจุน้อยๆนะฮะ พื้นที่ไม่พอใช้ก็สามารถติดต่อเราได้ แกะออกมาแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ ชุดนี้เป็น รุ่นนี้เป็นจอชุด แบตเตอรี่เริ่ม อ๋อฝุ่น ก็เดี๋ยวแกะจอนะฮะ แล้วก็เอา แกะอุปกรณ์ออก แล้วก็เอาเมนบอร์ดมา เราก็ได้บอร์ดออกมาแล้วนี่ มาแกะซิงก์กัน รู้สึกว่าตัวนี้โดนน้ำมาด้วยนะ ในส่วนของพวกชุดซ็อกเก็ต ตัวนี้มันเป็นชิป M1 นะครับ จะใช้งานค่อนข้างดีเลยแหละ นี่ตัวนี้ ตัว ที่เราจะต้องอัปเกรดมัน โอ้ของเดิมเป็น K5A2 โอ้โหตัวต่ำสุดเลย ก่อนอื่นเดี๋ยวเราขุดกาวหน่อย
Sea lo que sea como
เสร็จเรียบร้อย เนียนๆแบบนี้เลย ไปเอาแนนเม็ดใหม่มาวางกันเลย ไม่ work อ่ะ
Sea lo que sea como
Apple ขึ้นมาแล้ว
เองนะ
ตัวนี้ต้องทำ partition ใหม่ เขียน partition อันนี้แค่12 ตอนนี้เราก็ restore จบไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับ iPad Air 5 อัปเกรด 512 ของเดิม 64 จิก เดี๋ยวรอ Activate ก็มาดูพื้นที่กันนะครับ ตัวนี้สูงสุดได้ 512 สำหรับตัว iPad Air 5 นะครับ ท่านใดสนใจที่จะอัปเกรดหรือเพิ่มความจุติดต่อเราได้ ก็ขั้นตอนการ Activate สแกนลายนิ้วมือได้เหมือนเดิมนะครับ นี่เป็น 512 เรียบร้อย ฝากไว้ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจที่จะอัปเกรดเพิ่มความจุติดต่อเราได้นะครับ BBmac ก็เดี๋ยวไปเก็บรายละเอียดประกอบ test เครื่องส่งลูกค้า โอเค คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ